อ่าสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูสุนันทานะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องสระอิค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสระอิเนี่ยมันเป็นอย่างไร รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และอ่านอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ามารู้จักสระอิไปพร้อมๆกันนะคะ สระอิอ่ารูปร่างหน้าตานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนคนอ้าปากเลยอ่าสระอินะคะ ให้เด็กๆจำไว้เสมอเลยนะคะว่าสระอิเนี่ยมันเป็นสระเสียงสั้น และเวลาเขียนนะคะ เราจะวางสระอิเนี่ยไว้บนของพยัญชนะทุกครั้งเลยค่ะ อย่างเช่นกอไก่สระอิ อ่านว่ากออิกิปอปาสระอิ อ่านว่าปออิปิ จอจานกับสระอิ อ่านว่าจออิจิ ตอเตากับสระอิ อ่านว่าตออิตินะคะอ่าทีนี้เรารู้จักสระอิกันแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูนะคะว่าเราจะอ่านแจกลูกผสมคำกันอย่างไรอ่ะเห็นไหมคะกอไก่และมีสระอิอยู่บนหัวทุกครั้งเลยนะคะ สระอิจะอยู่บนหัวทุกครั้งเลยค่ะอ่ะ ไปดูต่อไปเลยนะคะอ่ะทีนี้เราลองมาฝึกประสมคำสระอิกันบ้าง แต่เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนฟังก่อน และเราลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ
ระอิ สระอิไม่มีขีด มีเสียงสั้น อยู่บนพยัญชนะ ฝึกอ่านแจกลูกสระอิ กิ กออิกิ จิ จออิจิ ดิ ดออิดิ ติ ตออิติ บิ บออิบิ ปิ ปออิปิ อิ ออิอิ ฝึกอ่านเป็นคำ กะปิ กิปะ บาดิ บิดา
อ่ะทีนี้นักเรียนเห็นตัวอย่างการอ่านแจกรูปสะกดคำสระอิไปแล้วใช่ไหมคะอ่าไม่ยากเลย เดี๋ยวทีนี้ เราลองมาอ่านพร้อมๆกัน คุณครูอ่านนักเรียนก็อ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราอ่าน อย่างละสองครั้งนะคะอ่ะฝึกอ่านประสมสระอิอ่ะเห็นไหมคะนักเรียน เป็นรูปอะไรคะ ปลาอ่ะปลาก็เท่ากับปอปลาบวกกับสระอิอ่านว่าปออีปิอ่ะเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ปออีปิ ปออีปิ ทออีทิ ทออีทิ นออีนิ นออีนิ วออีวิ วออีวิ สออีสิ สออีสิ ออีอิ ออีอิ ดออีดิ ดออีดิ ตออีติ ตออีติ อ่ะทีนี้นักเรียนอ่านกันไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยก็คือเอาพยัญชนะเติมด้วยสระอิไว้บนหัวของพยัญชนะและสะกดได้เลย ถ้าใครอ่านไม่ทันหรือดูไม่ทันนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอตามหลังได้นะคะ คุณครูจะทิ้งวิดีโอไว้ให้เท่านี้ก่อนจะไปคุณครูจะฝากเพลงเพลงสระอินะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกร้องกันได้เลยนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ จะถามคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไลน์มาถามคุณครูส่วนตัวได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนันก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิ สระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโผพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น